ภาพต่อมานะผมเป็นภาพพิพิธภัณฑ์คล้ายๆกับ Jurassic Park ภาคแรกเลยนะครับ แล้ว Jurassic World Rebirth นี้นะครับผมจะเล่าเรื่องในช่วงเวลาที่ผู้คนหมดความสนใจในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แล้ว เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเห็นป้าย When Dinosaurs Ruled the Earth ที่เป็นป้ายแบบเดียวกันกับ Jurassic Park ในภาคแรกเลย แล้วก็ได้เห็นโครงกระดูก T-Rex นะครับผมที่ยังไม่ได้ต่อหัวกะโหลกอยู่ ซึ่งหัวกะโหลกของ T-Rex ก็อยู่ข้างล่างนะ เหมือนคนงานกำลังจะพยายามจัดการมันอยู่ และในภาพนี้เราก็จะเห็นมาร์ตินเคิร์ฟกับโซล่าเบเนตที่กำลังเดินเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ด้วย แอบหวั่นๆใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าโครงกระดูก T-Rex ตัวนี้อาจจะเป็น T-Rex ตัวที่อยู่กับหนังมายาวนานที่สุดก็เป็นได้ เพราะว่าตั้งแต่ T-Rex ปรากฏตัวมาตั้งแต่ Jurassic Park ใช่ไหมตัวเดียวกันมาจนถึง Dominion น่ะก็กินระยะเวลามาหลายปีแล้ว ซึ่งใน Jurassic World Rebirth นี้ดีไม่ดี T-Rex ตัวหลักอาจจะตายนะครับผมเหลือแค่โครงกระดูกของมัน หลังจากภาคล่าสุดได้สู้กับจิกโนโตซอรัสไป ก็ค่อนข้างที่จะบาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับก็คือเกือบจะตายตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะสำหรับเร็กซี่แต่ดีที่มีเทริสโนมาช่วยไว้นะครับไม่งั้นก็โอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ